สวัสดีครับแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามทุกท่านพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำวันพฤหัสบดีที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งวันนี้ตัวผมเองก็ได้เรียบเรียงข่าวสารมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับส่วนในหัวข้อข่าววันนี้ครับจะเป็นการพูดถึงการประกาศอย่างเป็นทางการของแคสเปอร์ ชไมเคิลเกี่ยวกับการย้ายไปร่วมทีมนีซในลีกเอิงของฝรั่งเศสรวมไปถึงปฏิกิริยาของคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ที่มีต่อแคสเปอร์ ชไมเคิล แล้วก็ยังมีเจมี่วาร์ดี้ เคนันเดลบรีฮอลนักเตะเพื่อนร่วมทีมที่ได้กล่าวแสดงความรู้สึกกับการจากไปของแคสเปอร์ ชไมเคิลด้วยนะครับส่วนจะมีหัวข้อเกี่ยวกับอะไรอีกเนี่ยก็มาชมไปพร้อมกันเลยนะฮะ โดยก่อนที่จะเริ่มข่าวนี้ครับขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบการลุ้นกีฬามันๆครับอยากร่วมสนุกจัดไปที่ BK8 เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุดเว็บตรงมั่นคงปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ได้เลย แอท บี เค แปด นิว ตามหน้าจอช่องนะครับ ส่วนข่าววันนี้ครับเรามาเริ่มกันที่ครับการประกาศอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการย้ายทีมของแคสเปอร์ ชไมเคิลนะ โดยแคสเปอร์ ชไมเคิลได้ย้ายออกจากเลสเตอร์ซิตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังได้รับการยืนยันจากนีซนะฮะผู้รักษาประตูรายนี้ครับออกจากเลสเตอร์ซิตี้ด้วยการคว้ารางวัลมาถึงสี่ครั้งนะครับในการลงเล่นเกือบห้าร้อยนัดให้กับสโมสรตลอดช่วงทศวรรษที่ผ่านมา โดยลงเล่นในตัวเลือกอันดับหนึ่งของสโมสรระหว่างแชมเปี้ยนชิพและก็พรีเมียร์ลีกครับ โดยแคสเปอร์ ชไมเคิลกัปตันทีมเลสเตอร์ซิตี้ครับได้เสร็จสิ้นภารกิจการย้ายไปยัง โอ จี ซี นิสหลังจาก สิบเอ็ด ปีในอีสต์มิดแลนด์นะครับนักเตะวัย สามสิบห้า ปีเนี่ยเซ็นสัญญากับสโมสรจากลีดยูไนเต็ดเมื่อปลายเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบเอ็ด ก่อนที่จะย้ายมาร่วมทีมเลสเตอร์นะครับแล้วก็พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพ เอฟ เอ คัพและก็คอมมูนิตี้ชิลด์ในรอบกว่าทศวรรษที่ King Power Stadium ชไมเคิลครับกลายเป็นผู้เล่นหลักรายแรกของตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์สำหรับทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์ที่ได้ย้ายออกจากทีมไป มีรายงานว่าครับสัญญา สาม ปีในถิ่นเฟรนช์ริเวร่านะครับจนถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการตกลงกับผู้รักษาประตูรายนี้แล้วเมื่อเร็วๆนี้นิสยังได้ต้อนรับอารอน เรมซี่อดีตมิดฟิลด์อาร์เซนอลและก็ยูเวนตุสสู่สโมสรในสัปดาห์นี้อีกด้วยฮะ ประกาศจะประกาศการจากไปของ นักเตะทีมชาติเดนมาร์กของจิ้งจอกสยามกล่าวในงานแถลงการว่าผู้รักษาประตูอย่างแคสเปอร์ ชไมเคิลและก็กัปตันทีมของทีมเนี่ยจะเข้าร่วมร่วมทีมจากลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับนั่นก็คือนีซนะครับโดยยุติความสัมพันธ์ สิบเอ็ด ปีกับสโมสรที่จะเห็นเขาจากไปด้วยสถานะของเขาว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ฮะ นักเตะวัย สามสิบห้า ปีรายนี้ครับเคยพาทีมชูถ้วยพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ คอมมูนิตี้ชิลด์และก็แชมเปี้ยนชิพหลังจากเซ็นสัญญามาจากลีกปี สองพันสิบเอ็ด นะครับโดยได้เข้าร่วมทีมจากฝรั่งเศสโดยไม่เปิดเผยค่าตัวทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการอนุมัตินะครับหรือว่าผลงานของเจ้าตัวด้วยนะฮะ ชไมเคิลครับรั้งอันดับที่สามตลอดการลงเล่นของเลสเตอร์ซิตี้ฮะโดยลงเล่นไปเกือบ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เกมระหว่าง สิบเอ็ด ฤดูกาลประวัติศาสตร์ของสโมสรฟุตบอลถือเป็นบุคคลสำคัญในช่วงเวลาแห่งความสำเร็จที่ไม่เคยขึ้นมาก่อนภายใต้การเป็นเจ้าของของกลุ่มทุน King Power นะฮะ นักเตะทีมชาติเดนมาร์กนี่เป็นหัวใจสำคัญของช่วงเวลาที่น่าจดจำไม่ถ้วนรวมถึงการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกของสโมสรในปี สองพันสิบห้า และ สองพันสิบหก และการคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพครั้งแรกของทีมจิ้งจอกสยามในปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด อีกด้วยครับความหลงใหลความเป็นผู้นำและความสม่ำเสมอของเขาช่วยวางรากฐานสำหรับช่วงเวลาแห่งความสำเร็จอย่างยั่งยืนที่ไม่เคยมีมาก่อนในเลสเตอร์ซิตี้และจะจารึกชื่อของเขาไว้อย่างภาคภูมิใจในหนังสือประวัติศาสตร์ของสโมสรด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นการประกาศอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการย้ายทีมของแคสเปอร์ชไมเคิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเจ้าตัวเองก็เซ็นสัญญากับนีซเป็นเวลาสามปีก็รอการไปเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ข่าวต่อไปครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับประวัติ ของแคสเปอร์ชไมเคิลที่ลงเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะฮะ โดยแคสเปอร์ชไมเคิลเนี่ยได้กล่าวอำลานะครับอย่างเป็นทางการให้กับเลสเตอร์ซิตี้แล้วนะครับ โดยเขาเองได้ลงเล่นไปกว่า สิบเอ็ด ปีที่ King Power Stadium นะครับโดยชไมเคิลได้ทักทายกับแฟนบอลหลายครั้งนะครับก่อนที่จะจบเกมในแมตช์ที่พบกับเซบีย่านะครับและเป็นการบอกลาในขณะที่เขาเคยเปิดใจก่อนหน้านี้ สองถึงสาม เดือนนะครับ สำหรับแฟนๆครับมันก็จะเป็นสิ่งที่เจ็บปวดเมื่อนักเตะคนสำคัญคนใดจากไปแต่ชไมเคิลไปมากกว่านั้นฮะเขามีความผูกพันกันในโครงสร้างของเลสเตอร์ซิตี้ หนึ่งในหกผู้เล่นที่ชูถ้วยพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพกับสโมสรที่คิดว่าพวกเขาจะไม่มีโอกาสได้แชมป์รายการนั้นเลย ไฮไลท์มากมายสำหรับยุคที่ดีที่สุดของเลสเตอร์ซิตี้มีชไมเคิลเป็นหัวใจของพวกเขาส่วนหนึ่งเป็นเพราะความสม่ำเสมอของเขาทำให้ดาวเตะชาวเดนมาร์กแทบไม่ได้พักการลงเล่นเลยแต่ส่วนใหญ่เป็นเพราะความสามารถที่น่าทึ่งของเขาในการปฏิเสธลูกบอลสู่ก้นตะข่าย เซฟสองเซฟที่เป็นที่จดจำของแฟนบอลโดยมาในสองแมตช์ที่แฟนเลสเตอร์ซิตี้หลายคนบอกว่าเป็นการเซฟที่ยอดเยี่ยมในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเซฟแรกเลยคือการหยุดจุดโทษในรอบในศึกแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกับเซบีย่าซึ่งเลสเตอร์ซิตี้เป็นทีมรองบอลที่จะผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศแต่กลับพบว่าตัวเองใกล้จะตกรอบไปแล้วเมื่อเสียจุดโทษซึ่งชไมเคิลก็ไปเซฟได้หนึ่งครั้งในเลกแรกและทำซ้ำอีกครั้งในการปฏิเสธลูกยิงของสตีเฟนเอนซอนซีด้วยนะครับส่วนการเซฟครั้งที่สองเนี่ยเพิ่งผ่านไปเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมานี่เองครับโดยครั้งนั้นนะครับเลสเตอร์ซิตี้เข้าเข้าใกล้ความสำเร็จที่พวกเขาอยู่ห่างไกลจากทีมเต็งในศึก เอฟ เอ ครับเมื่อเวลาใกล้จะหมดลงนะครับในเกม เอฟ เอ ครับรอบชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์ลูกบอลตกลงไปที่เมสันเมาส์ของเชลซีและเขาก็พุ่ง เข้าประตูด้วยสัญชาตญาณมันเป็นลูกยิงที่ดูเหมือนลิขิตให้เข้าตาข่ายแต่ชไมเคิลครับสะบัดมือซ้ายปัดออกแล้วบอลก็เฉียดเสาออกไปเขากลายเป็นกัปตันทีมชูถ้วยแชมป์ เอฟ เอ คัพคนแรกของเลสเตอร์ซิตี้ฮะ และนั่นคือชไมเคิลครับที่กำลังมาแรงในช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่เขาเป็นผู้รักษาประตูที่มีการป้องกันที่ยอดเยี่ยมและผู้จัดการทีมที่สามารถพึ่งพาได้เขาเซฟไว้นับครั้งไม่ถ้วนสำหรับสโมสรเกือบจะเท่ากับจำนวนคำสบถที่เขาส่งไปให้กับผู้ตัดสินเพื่อไม่ให้มีประตูนับไม่ถ้วนเขายังทำประตูได้เหมือนกันลูกโหม่งของเขากับโยวิลกระเด้งข้ามเส้นอย่างชัดเจนก่อนที่คริสวูดจะตามมาซ้ำแม้ว่าผู้ตัดสินจะมองไม่เห็นก็ตามที แต่มันไม่ใช่แค่ในสนามที่ชไมเคิลทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเขาเป็นทูตที่สมบูรณ์แบบสำหรับสโมสรด้วยเช่นกันเขาพบว่าเป็นเรื่องยากที่จะตกลงก่อนเข้าร่วมเลสเตอร์ซิตี้ในการหาสโมสรที่เขารู้สึกว่าสามารถเรียกได้ว่าเป็นบ้านอย่างแท้จริง เมื่อเขามีสิ่งนั้นกับเลสเตอร์แล้วเนี่ยเขาก็พยายามทำให้สโมสรดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในช่วงเวลาที่ตกต่ำทั้งในและนอกสนามครับเขาจะไม่เพียงแต่แสดง ต่อหน้าสื่อเท่านั้นครับแต่เขายังจะแนะนำเพื่อนร่วมทีมของเขาให้ผ่านพ้นไปด้วยกันเมื่อผู้เล่นคนใดคนหนึ่งมองว่าเลสเตอร์ซิตี้เป็นครอบครัวเดียวกันนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของชไมเคิลด้วยเช่นกันเขาได้กำหนดวัฒนธรรมสโมสรเขาเป็นผู้นำที่แท้จริง นะครับเขาได้รับความรักนะครับและก็ได้รับกำลังใจจากจากแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาและความรักก็อยู่ที่นั่น เมื่ออังกฤษพบกับเดนมาร์กในรอบรองชนะเลิศของศึกยูโร สองพันยี่สิบ เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานี่เองครับการปรากฏตัวของชไมเคิลในการทำหน้าที่ผู้รักษาประตูให้กับทีมชาติเดนมาร์กทำให้ชาวเมืองเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยตั้งคำถามถึงความจงรักภักดีของพวกเขาสำหรับตำนานของสโมสรดังกล่าวนะครับและการปรากฏตัวในทีมอย่างสม่ำเสมอดูเหมือนว่าเขาจะตัดสินใจได้เมื่อถึงเวลาของเขากับเลสเตอร์ซิตี้แต่นั่นไม่ใช่วิธีการทำงานเขาเหลือเวลาเพียงหนึ่งปีในข้อตกลงของเลสเตอร์กับสโมสรและเขานะครับไม่น่าจะเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเลยที่ทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องก็คือการเสียประตูจากลูกตั้งเตะของเลสเตอร์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว และอีกอย่างคือค่าจ้างของเขาได้แสดงให้เห็นถึงการปิดโอกาสของสโมสรที่จะทำการเซ็นสัญญานักเตะรายใหม่เข้ามาร่วมทีม โดยเบรนแดน ร็อดเจอร์ครับได้กล่าวอย่างตรงไปตรงมาในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าแคสเปอร์ชไมเคิลเนี่ยยอดเยี่ยมมาหลายปีแล้วกับสโมสรแต่คุณมองไปข้างหน้าเสมอและมองหาสิ่งที่ทีมสามารถปรับปรุงได้ดังนั้นช่วงเวลา สิบเอ็ด ปีที่ดีที่สุดที่ผู้เล่นทุกคนเคยมีกับเลสเตอร์ซิตี้ไม่ว่าจะจบลงด้วยความสุขที่ทุกคนคาดคิดไว้แต่นั่นไม่ควรลดทอนความทรงจำที่มีความสุขมากมายที่ชไมเคิลมอบให้กับสโมสรและก็แฟนบอลของพวกเขานะครับอ่ะนี่ก็เป็นการเรียบเรียงเกี่ยวกับชไมเคิลที่สื่อเองเนี่ยได้ นะครับเขียนออกมาเกี่ยวกับประวัติ ของเขาเองกับสโมสรซึ่งฝากความสำเร็จไว้อย่างมากมายให้กับพวกเราได้จดจำนะครับแม้ต่อจากนี้ไปชไมเคิลไม่ได้อยู่กับเราแล้วแต่เขาคงยังเป็นหนึ่งในนักเตะของเลสเตอร์ซิตี้ตลอดกาลที่เราจะลืมไม่ได้ครับ อ่ะนี่ก็เป็นชไมเคิลนะฮะก็ขอให้โชคดีแล้วกัน ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวเกี่ยวกับการแสดงปฏิกิริยาของคุณท็อปเกี่ยวกับการจากไปของแคสเปอร์ชไมเคิลนะฮะ โดยคุณต๊อบครับคุณโดยคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาครับประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้แสดงความขอบคุณแคสเปอร์ชไมเคิลกัปตันทีมที่จากเราไปนะครับในการประกาศการย้ายทีมไปยัง โอ จี ซี Nice แบบไม่เปิดเผยค่าตัว โดยมีรายงานอย่างกว้างขวางว่านักเตะวัย สามสิบห้า ปีรายนี้เซ็นสัญญา สาม ปีกับสโมสรจากฝรั่งเศสและเลสเตอร์ซิตี้ก็ประกาศการจากไปของนักเตะเมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยชไมเคิลครับใช้เวลา สิบเอ็ด ปีที่ King Power Stadium และปรากฏตัวเกือบ ห้าร้อย นัดให้กับสโมสรในช่วงเวลานั้น ด้วยการย้ายออกจากทีมของดาวเตะชาวเดนมาร์กครับจะทำให้เลสเตอร์จะเหลือเพียงดานิเอล อาร์มาตี้ มาร์ค ออลไบรตัน และเจมี่ วาร์ดี้เท่านั้นที่ยังคงจะลงเล่นให้กับเลสเตอร์จากชุดที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบห้า และ สองพันสิบหก และตอนนี้ครับ กลุ่มเหล่านั้นก็เป็นสมาชิกกลุ่มเดียวที่เป็นส่วนหนึ่งของฤดูกาลการเลื่อนตำแหน่งแชมป์แชมเปี้ยนชิพนะครับการค้าแข่งกับทีมอย่างยาวนานของชไมเคิลได้รับการยกย่องจากท่านประธานสโมสรนะครับโดยคุณต๊อบได้กล่าวในงานแถลงการบนเว็บไซต์ของสโมสรนะครับไว้ว่าตลอดเวลาที่เขาอยู่กับเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะกัปตันทีมและรองกัปตันแคสเปอร์เป็นผู้เล่นที่เต็มใจที่จะยืนหยัดและรับผิดชอบเสมอเป็นผู้นำทีมด้วยความโดดเด่นอิทธิพลของเขาและความเป็นผู้นำทั้งในและนอกสนามถูกพูดถึงอย่างมืออาชีพในฐานะนักฟุตบอลและในฐานะมนุษย์คนหนึ่งผมทราบดีว่ากองเชียร์เลสเตอร์ซิตี้ต่างให้ความเคารพต่อผู้เล่นที่มีจุดยืนของแคสเปอร์หลังจากที่เขาประสบความสำเร็จในฐานะนักฟุตบอลและกัปตันทีมและจะร่วมอวยพรให้เขาโชคดีในอาชีพการค้าแข่งในฝรั่งเศสกับ โอ จี ซี Nice ชัดเจนสำหรับทุกคนที่ได้ดูเขาแสดงว่าแคสเปอร์มอบทุกอย่างให้กับเลสเตอร์ซิตี้ทุกครั้งที่เขาเล่นและประสบการณ์ที่แบ่งปันระหว่างสโมสรกับเขาเนี่ยสโมสรและแฟนบอลของเราในช่วง สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาหมายความว่าเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ตลอดไป อันนี้ก็เป็นคำกล่าวของคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราที่ได้กล่าวขอบคุณทางด้านของแคสเปอร์ชไมเคิลหลังจากที่ประกาศย้ายออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้ฮะอ่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่จะต้องได้รับการ ชื่นชมเป็นอย่างมากนั่นก็คือแคสเปอร์ชไมเคิล เอาไปต่อกันที่เจมี่วาร์ดี้แล้วก็เคนนันดิวบริฮอลบ้างครับได้แสดงปฏิกิริยาเกี่ยวกับเพื่อนร่วมทีมบ้างนะฮะ โดยเจมี่วาร์ดี้และเคนนันดิวบริฮอลครับได้แสดงความรู้สึกต่อการจากไปของแคสเปอร์ชไมเคิลฮีโร่ของเลสเตอร์ซิตี้ครับชไมเคิลครับย้ายออกจากเลสเตอร์ซิตี้หลังจาก สิบเอ็ด ปีที่เข้าร่วมสโมสรโดยย้ายไปร่วมทีมนิสในลีกเอิงของฝรั่งเศสจะเป็นจุดสิ้นสุดของยุคผู้รักษาประตูวัย สามสิบห้า ปีรายนี้ซึ่งลงเล่นให้กับสโมสรเกือบ ห้าร้อย นัดและช่วยให้พวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและก็ เอฟ เอ คัพเป็นครั้งแรกของสโมสรด้วยนะครับ โดยสโมสรเลสเตอร์ซิตี้กล่าวว่าดาวเตะชาวเดนมาร์กได้ย้ายออกจากทีมแล้วด้วยสถานะของเขาที่ยังมั่นคงอยู่ในฐานะผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของเลสเตอร์ซิตี้ ขณะเดียวกันครับปฏิกิริยาต่อข่าวของศูนย์หน้าอย่างเจมี่วาร์ดี้เนี่ยโพสต์ภาพของพวกเขาทั้งคู่บนทวิตเตอร์พร้อมกับคำว่าแคสเปอร์เป็นคู่ขาที่มีความสุขและดีที่สุด ขณะที่เคนนันดิวบิฮอลครับได้โพสต์ข้อความที่น่าประทับใจบนอินสตาแกรมซึ่งมีข้อความว่าในฐานะที่ผมเป็นเด็กที่กำลังเฝ้ามองแคสเปอร์ในฐานะผู้ใหญ่ที่เรียกคุณว่าเพื่อนขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือและการสนับสนุนทั้งหมดของคุณ ยินดีที่ได้เล่นเคียงข้างแคสเปอร์ตำนานเลสเตอร์ซิตี้ที่เหมาะสมสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับอนาคตข้ามไปในขณะเดียวกันเดนนี่ดิวอเตอร์ครับเจ้าของตำแหน่งแชมป์ พรีเมียร์ลีกของเลสเตอร์กล่าวว่าโชคดีนะแคสเปอร์ส่วนสำคัญสำหรับการเติบโตอย่างรวดเร็วของสโมสร อันนี้ก็เป็นคำกล่าวของทั้งอดีตนักเตะเลสเตอร์และก็นักเตะเลสเตอร์ปัจจุบันอย่างเจมี่ วาร์ดี้และก็เคนนันดิวบรีฮอลที่มีต่อแคสเปอร์ชไมเคิลครับ อาไปต่อกันที่ข่าวการซื้อขายนักเตะกันบ้างครับก็มีปฏิกิริยาของเอ็ดดี้ฮาวเกี่ยวกับการ ให้ความสนใจในตัวของเจมส์แมดิสันล่าสุดด้วยนะฮะ โดยเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยได้ออกมาแสดงปฏิกิริยานะครับเกี่ยวกับการให้ความสนใจเจมส์แมดิสันนะครับว่าเป็นเช่นไรนะครับ โดยกุนซือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกล่าวว่านะครับไม่มีความลับที่เขากำลังพยายามเซ็นสัญญากับตัวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่เลสเตอร์ซิตี้ครับปฏิเสธข้อเสนอครั้งที่สองของเจมส์แมดิสัน รายงานออกมาในช่วงสุดสัปดาห์ของความพยายามของเดอะแม็กพายในการซื้อผู้เล่นเลสเตอร์ซิตี้ของฤดูกาลในตลาดช่วงซัมเมอร์นี้ข้อเสนอแรกครับถูกปฏิเสธโดยเลสเตอร์เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วโดยมีรายงานว่านะครับราคาค่าตัวเนี่ยมีการเสนออยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ โดยนิวคาสเซิลครับแม้ว่าจะล้มเหลวด้วยความพยายามครั้งแรกแต่ก็ยังมีครั้งที่สองในสัปดาห์นี้แต่ก็ยังถูกปฏิเสธนะครับโดยมีการอ้างว่านะครับการเสนอราคาครั้งที่สองอยู่ที่ราวๆ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้านักเตะเลสเตอร์ซิตี้ไปร่วมทีมแต่เลสเตอร์ครับก็ยังมุ่งมั่นที่จะรักษามิดฟิลด์รายนี้เอาไว้ในช่วงซัมเมอร์นี้และได้รับการกล่าวขานกันว่าค่าตัวของทางด้านของเจมส์แมดิสันจะต้องไม่ต่ำกว่า หกสิบ ล้านปอนด์ โดยเลสเตอร์ครับกำลังรอดูว่านิวคาสเซิลจะกลับมาพร้อมข้อเสนอที่สามหรือไม่แต่พวกเขาได้รับการกล่าวว่าไม่เต็มใจที่จะ เข้าใกล้ราคาที่เลสเตอร์ตั้งไว้นะครับจนถึงตอนนี้ครับเอ็ดดี้ฮาวหัวหน้าผู้จัดการทีมของเดอะแม็กพายปฏิเสธที่จะพูดถึงความเชื่อมโยงเกี่ยวกับแมดิสันแล้วนะฮะ โดยเมื่อถูกถามว่าเขาจะตอบสนองต่อการเชื่อมโยงกับดาวเตะเลสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์นี้หรือไม่ฮาวก็ตอบแบบง่ายๆว่าคำตอบที่คาดเดาไม่ได้ นั่นจะไม่ใช่นะครับ เรากำลังพยายามและชอบที่จะเพิ่มผู้เล่นก่อนเกมที่จะพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ สองสามวันต่อมาเมื่อพูดถึงการเปิดตัวกับฟอเรสต์ในขณะที่เขาไม่ได้พูดถึงแมดิสันเลยโดยเฉพาะเอ็ดดี้ฮาวก็เต็มใจที่จะพูดมากกว่าเล็กน้อยเราต้องการเพิ่มที่นั่นเขากล่าวกับสกายสปอร์ตเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาในตำแหน่งนักเตะตัวรุกที่อาจจะเกิดขึ้นแต่ยังคงจะไม่ใช่เจมส์แมดิสัน นี่ก็เป็นปฏิกิริยาของเอ็ดดี้ฮาวเกี่ยวกับการให้ความสนใจเจมส์แมดิสันล่าสุดนะครับ นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาครับที่ตัวผมเองเนี่ยได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับสวัสดีครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวันสวัสดีครับ